วิดีโอ เดี๋ยว
Oh my god, oh my god, oh my god.
ครับวันนี้ก็ รายการ TF Modify นะครับมีการนำเสนอนะครับ เราอยู่กันที่เขาค้อนะครับฐานนี้เป็นฐานรบของทางฐานพี่ๆทหารในสมัยแต่ก่อนยุคสงครามนะครับ ก็จะเป็น จุดชมวิวนะฮะ มีความสูงที่แบบว่าลิบปิบเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ
1,100เท่าไหร่อะ
มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นฐานทัพเก่า มีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ สวยงาม
สูงกี่เมตร
นี่ ที่1,122 เมตร นะครับ พิเศษมากนะครับ ทหารกล้าเรานะครับ ที่นี่
วันนี้เราก็ มาที่ ฐานอะไรนะ
ฐานยิงสนับสนุนของพี่ๆทหารนะครับนี่เป็นช่วงที่ว่าก็มีการรบนะครับ จะมีเครื่องบินนะครับ มีเครื่องบิน อันนี้เป็นเครื่องบินที่รบในสมัยสงครามนะครับ มีไว้ให้เด็กๆเราชมแล้วก็น้องๆรุ่นหลังนะครับเนี่ย
อันนี้รายงานโดยใครคะ
นี่สถานที่ ผมที่ตอง TF Modify นะครับแลนด์ปนัดดานะครับวันนี้พาสุดที่รักมาเที่ยว
ไม่ใช่อดีตพลทหารกิติเหรอคะ
ครับ
ไหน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 
นายพล ว้า นะฮะจะเป็น ฐานทัพต่างๆนะครับ จะมี ในประเทศเรามีเวลาน้อยอ่ะจำกัดเดี๋ยวค่อย จะมีอันนี้เป็นฐานปืนนะครับ ยุคนั้นผมก็นะยังไม่เป็นวุ้นเลยพ่อกับแม่ยังไม่เจอกันเลยนะ จะมีเนี่ยฐานปืนยิงสนับสนุน ปืนใหญ่อลังการมากอ่ะ โอเคมีเครื่องบินนะครับพี่ๆเราทหารสมัยแต่ก่อน เริ่มเทิมนะครับฮิวอี้ นะ
อันนี้ก็คือมันเป็น ฐานทัพจริงๆเลยใช่ปะ
ฐานทัพจริงๆเลยครับเมื่อ30 ปีที่แล้วจะมีการรบ สู้รบที่ดุเดือดมาก โอเค